สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง BIKE BUZZING ช่องที่รวมเรื่องราวเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์รีวิวแบบจัดเต็มและข้อมูลล่าสุดที่คุณห้ามพลาด วันนี้เราจะพามารู้จักกับสปอร์ตไบค์ยอดนิยมที่ครองใจนักบิดทั่วโลกคาวาซากินินจา 400 รุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าเหมาะสำหรับทั้งมือใหม่และสายซิ่งที่ต้องการความแรงพร้อมความสบายในการขับขี่นินจา 400 มาพร้อมเครื่องยนต์ 2 สูบเรียงขนาด 399 ซีซีให้กำลังสูงสุดประมาณ 47 แรงม้าที่ 10,000 รอบต่อนาทีและแรงบิดสูงสุด 38 นิวตันเมตรที่ 8,000 รอบต่อนาที ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและออกทริปไกลๆโครงสร้างของ Ninja 400 เป็นแบบ trellis frame น้ำหนักเบาเพียง 168 กิโลกรัมทำให้ควบคุมง่ายและตอบสนองได้ดีแม้ในทางโค้ง แถมยังมีความสมดุลที่ลงตัวในทุกจังหวะการขับขี่ ด้านระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นโช้คเทเลสโคปิกขนาด 41 มิลลิเมตร และด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวปรับพอ preload ได้ ช่วยให้เกาะถนนดีและขับขี่นุ่มนวลแม้บนถนนขรุขระ ระบบเบรกจัดเต็มด้วยดิสเบรกหน้าเดี่ยวขนาด 310 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์ 2 ลูกสูบและดิสหลัง 220 มิลลิเมตร พร้อม ABS มาตรฐานที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ด้านดีไซน์ต้องบอกว่า Ninja 400 ยังคงความดุดันตามสไตล์นินจาด้วยไฟหน้าแบบ LED 2 ดวงให้ลุคสปอร์ตทันสมัยพร้อมเรือนไมล์ดิจิทัลที่แสดงผลครบทั้งความเร็ว รอบเครื่องระดับเกียร์และน้ำมันเชื้อเพลิงมิติของตัวรถมีความสูงเบาะเพียง 785 มิลลิเมตร เหมาะกับผู้ขี่ที่มีความสูงตั้งแต่ประมาณ 165 เซนติเมตร ขึ้นไปทำให้ขึ้นลงสะดวกและมั่นใจในการจอดในสภาพการจราจรติดขัด สำหรับการขับขี่จริง Ninja 400 ให้ความรู้สึกที่คล่องตัวมากเหมาะทั้งขับในเมืองที่ต้องการการควบคุมง่าย และขับทางไกลที่ต้องการความเร็วสม่ำเสมอ แถมยังประหยัดน้ำมันได้ประมาณ 25 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีสำหรับสปอร์ตไบค์ในคลาสนี้ จุดเด่นอีกอย่างคือเสียงเครื่องยนต์ที่กระหึ่มเร้าใจแต่ไม่ดังจนเกินไป เหมาะสำหรับสายที่อยากได้ feel ซิ่งแต่ไม่อยากรบกวนคนอื่น และที่สำคัญที่สุดคือราคาในประเทศไทยคาวาซากินินจา 400 มีราคาประมาณ 224,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ให้มา สำหรับสีสันมีให้เลือกหลายสีทั้งเขียว lime green สไตล์ signature ดำ และสีพิเศษที่ออกมาในแต่ละปีหากคุณกำลังมองหารถสปอร์ตไบค์ที่ขับง่าย ขี่สนุกดีไซน์เท่และราคาจับต้องได้นินจา 400 เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และนี่คือรีวิวทั้งหมดของ Kawasaki Ninja 400 จากช่อง BIKE BUZZING ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากเรา แล้วพบกันในคลิปต่อไปขอบคุณที่รับชมครับ